ฟันเฟินก็ไม่ได้ใส่
อ้าวแล้วฟันอยู่ไหน
อยู่นี่เดียว
ไปไปไปใส่ฟัน
อืม
ไปใส่ฟันก่อนแล้วมานะครับ
จะเอาไปออกอายเขา
เออ
เออเออเออ
ไม่ไม่ได้ออก ใส่ฟันก่อน คนบอกคุณยายน่ารักกันทั้งนั้นแหละเนี่ยเห็นไหม นะ
เขาก็พูดไปอย่างนั้น
เขาไม่ได้พูดไปอย่างนั้น ใส่ยัง สองนาทีมามา พาเพื่อนมา
ตอนหลังมียายนั่นไปนะ
อะไร
แต่เราไม่ได้ออกมาเจอเขา
ใคร
ยายอะไร เด็ก
หยุดหยุดมานั่งไม่ต้องพูดมานั่ง ฮึบ
ปึ้ม
อ่า สวัสดีค่ะ คุณยายมากรุงเทพ
อืม
ให้ยายกินข้าวแล้ว คุณยายแฟนแมนยู
ไอ้นี่ของมันดี ไอ้นั่นเนี่ยอะไรอะ
อะไร
เชฟโรเลต
ใช่ แข็งแรงดีไหมเรา มันเป็นไง
ไม่แข็งแรงอ่อนเพลีย
อ่อนเพลีย ง่วงนอนไหมตื่นมากินข้าวไปแล้ว
ง่วงมัน อืม
มึนหัว
ก็สดชื่นมือหน่อย
สดชื่นมึนหน่อยๆอ่ะไม่เป็นไรแค่นี้แหละบายบายหน่อยดิบายบายทีนึง <laughs> เฮ้ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนหน่อย
ๆว่าไงอ่ะ
แบบคนเป็นกำลังใจให้แบบว่าคนที่ คนที่อยู่ที่บ้านอะเป็นยังไงบ้างคนที่อยู่ที่บ้านแล้วแบบว่าเขาแบบบางคนแบบว่าขาดแคลนเขาแบบ อาจจะตกงานหรือว่าอะไรเงี้ยห้
โอ
รือว่าแบบบางคนที่แบบ บอกให้คนประหยัดอะไรเงี้ยบอกให้เป็นกำลังใจสู้ๆจะได้กลับมาไวๆอ่ะบอกหน่อย เราจะพูดยังไง
เป็นกำลังใจให้นะ
เออ
สู้ๆหน่อยอดทนหน่อย
เนาะ เนาะ
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
เราต้องขยันไหม
ต้องขยันด้วย
อืมตอนเธอสาวๆเธอขยันปะ
ขยันสิฉันไม่ได้หยุดเลย
เออ
ฉันทำทุกอย่างที่ได้เงิน
นี่
<laughs> เอาจริงๆฉันขายอ้อยควันฉันขายเมี่ยง
เออเออ เออ
ขายมะพร้าวแก้วของหวานอะไรแต่อะไรทำเองอืม
ขายทุกอย่าง ใช่ไหม
ก็ได้กำไร
แล้วเราเก็บเราเก็บเงินยังไง
ตังสองตังนะไม่ใช่ว่าได้เยอะ
หมายถึงยุคเธอเหรอ
อืม
แล้วเราเก็บเงินยังไง
อ่ะ
แบบ
แล้วก็ มันไม่มีธนาคารอย่างเดี๋ยวนี้
อ่าแล้วเก็บเงินยังไง
เราก็ใส่ กระป๋องไว้สมัยก่อนไอ้พวกออมสินอะไรไม่มี
ไม่ใช้
อืม ก็เก็บใส่กระป๋องไว้ส่ง พอมันได้ครบ สักสิบบาทยี่สิบบาทเราก็รวมเป็น
อืม
เป็น เป็นแบงค์ไว้ไง
อืม
แล้วบางทีเราก็เอาไป เอาเชือกมัดพอมันครบร้อยแล้วก็ เอาไปผูกไว้ตรงไอ้มุ้งมุ้งอะ
อ๋อเหรอ
ไม่ให้ใครเห็นไง
เออเอออ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งอยู่ตรงนี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเราจะนี่เดี๋ยวพี่เจ๊จะใส่หน้ากากก่อน เดี๋ยวจะดูไม่ดีเดี๋ยวคน
เออ
อ่ะยายไม่ต้องใส่พี่เจ๊ใส่เอง
มีของเราก็มีในนั้น
อ่าไม่งั้นอยู่เฉยๆอ่ะขอโทษนะครับเดี๋ยวจะดราม่ากันว่าไม่ใส่หน้ากากแต่ว่าของผมนี่ผมพาคุณยายไปที่โรงพยาบาลมาเมื่อวาน
อืม
อ่ะอ่ะเก็บเงินเก็บเงินสอนคนเก็บเงินหน่อยแล้วตอนลูกเธอเกิดมาลูกเธอดื้อปะ
<laughs> ก็ดื้อนะ เขาไม่ค่อย
กุ้งอะเหรอกุ้งอะ
อืม เขาไม่ค่อยเชื่อฟัง นี่ใช้ให้เอาอะไรไปร้านทองก็หน้าหงุกหน้างอ
อันนี้หมายถึงหมายถึงหลานหรือหมายถึงลูก
ลูกสิ แล้วก็เอาสร้อยไปใส่
กูด กูดดูไลฟ์เร็วกูดอ่ะต่อ
แล้วก็เอาสร้อยเนี่ยไปใส่ที่ข้อเท้า
เออเหรอ
ห้ามก็ไม่ฟัง
อ๋อดื้อ
ดื้อเพราะว่า ยายไม่อยากให้เอาของสูงไปไว้ตาม ในความรู้สึกของเราอืม
ต่ำอยู่ข้างล่าง อ๋อ
เอาไปใส่ข้อเท้า
เออไปใส่ข้อเท้า
อืม ยายเขาหัดค้าขาย
แล้ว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 เราแล้วเราให้เงินเขายังไงแบบให้เงินเขาใช้ยังไง
อ๋อตอนเขามาเรียนกรุงเทพถึงจะให้อุ๊ยสมัยก่อนมันไม่เท่าไหร่หรอกเดือนหนึ่งก็แค่เจ็ดแปดร้อย
อืมอืม อ๋อ
ห้าร้อยอย่างนี้ก็
ใช้เงินเก่งไหมกุ้งอ่ะ
ใช้เงินเก่งสิ <laughs>
กูดกูดดูไลฟ์เร็ว
นี่
เออเออ
สมัยเขาเด็กๆนะ
เออ
ให้ ให้ไปขายหนังสือการ์ตูนให้เขาเช่า
เออเออ
แล้วเอาเงินใส่กระป๋องไว้
อ่า
แล้วก็
ไม่เคยรู้เลยเรื่องเรื่องพวกเนี้ย
เออ
เออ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 
ใส่กระป๋องไว้แล้วเวลาจะลักนะ ทีนี้ เราไม่ให้เงินเขาใช้เขาอยากใช้เยอะเขาก็เอา
เขาจิกด้วยเหรอ
จิกของเขาเองนั่นแหละ
อ๋ออ๋อของเขาเอง
ซึ่งยายไม่อยากให้เขาออกจากออมสินไง
อ๋อแต่เราก็แบบเราให้เขาแล้วแต่เราไม่อยากให้เขาออกมาแต่อันนั้นมันเป็นเงินของเขาเขาก็แบบเขาก็ฝ่าฝืนคำสั่งเงี้ยเหรอ
อ้าวใช่ก็ออมไว้เออ ใช่เอาผ้าห่มคลุมแล้วก็เขย่าไม่ให้มันดังไงเราจะได้ไม่ได้ยิน
เออเออ
เอาผ้าห่มคลุมแล้วก็
อ่าอ่า
ตังค์มันก็ต้องร่วงออกมาใช่ไหมล่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อืม
อ่าแต่ว่ากุ้งเก่งนะกุ้งเก่งนะ
อืม อืม เขาเก่ง
ใช่ไหม
จริงๆเขาเป็นคนเก่งแล้วก็ฉลาด
ชมหน่อยชมหน่อย ฉลาดว่องไว
ว่องไว อืม
ทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ่าแต่เขาไม่ค่อยเชื่อฟังหรอกเขา
นะ
จะทำด้วยตัวเขาเอง
เออแล้วเธอรู้สึกว่ากุ้งกับเธอเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนยังไงวะ ไม่เหมือนยังไง
<chuckles> คือไม่เหมือนตอนที่เขาไม่ค่อยอดทน
อ๋อแต่เธออดทนกว่าแต่ถามว่าความดื้อเหมือนกันไหม
อ่า ดื้อเราไม่ดื้อหรอก
เธอไม่ดื้อหรอ
เราเป็นคนโบราณน่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่เธอแล้วที่เธอหั่นมะนาวที่ฉันบอกว่าอย่าหั่นเธอยังหั่นเลย
อ๋อนั่น
นั่นคืออะไร
มันสิ่งอะไรที่เราทำได้เราก็อยากทำเพื่อให้มันได้เคลื่อนไหว
เองได้ เอ่อ อ่าอ่า อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ
เออ
สำหรับใครที่ว่ามีคุณแกรนม้าอยู่ที่อ่ะ
เออ เออ
สมมุติว่าคนดูเขาแบบว่ามีคุณยายอยู่ที่บ้านไง
อืม
ถูกไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาอยากทำอะไรเองเราต้องปล่อยให้เขาทำถูกป่ะแต่ว่าเราต้องยืนดูอยู่
ใช่ ใช่
แบบที่เธอหั่นมะนาวเมื่อกี้ฉันไม่เห็นไง
อืมเออ
ฉันก็เห็นเดินมาเธอก็ถือมีดอยู่อย่างนี้
<chuckles>
เธอหั่นได้ใช่ไหมว่าแต่ฉันต้องควบคุมไง
ใช่ แต่มัน
เนาะ
เราก็กลัวมันพลาดเหมือนกัน
เออใช่ไหม
แต่ใจมันก็อยาก
แต่ใจมันอยากทำเมื่อก่อนมันทำได้อะ
อืม ใช่
ใช่ป่ะ
เราก็อยากสอยเสื้อผ้าหรือว่ากระดุมเสื้อขาดอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั้นเล็กไปแล้วเล็กไป
เดี๋ยวนี้มันเล็กอืม
อืม
แต่ก็นานกว่าจะได้สักเม็ดหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ง่าย
ยายว่านบอกว่ากราบแทบตักคุณยายยายไอ้ว่านไงไอ้ว่านอะ
ๆเออ
ไอ้ว่านมันบอกมันสวัสดีกราบแทบตักคุณยายไอ้ว่านอะ
เหรอขอบคุณมาก
เออ เออ ยายยายแล้วแล้วแบบแล้วแบบว่า เมื่อก่อนเราทำอะไรเองหมดเลยถูกไหม
เออ
แล้วพอมาเป็นอย่างนี้มันรู้สึกยังไง
มันก็
มันหงุดหงิดไหม
อึดอัดและหงุดหงิด แหมใครไม่หงุดหงิดแล้วมันใครไม่เป็นก็ไม่รู้แต่เราก็ต้องพยายาม
เราพยายามไง
ทำใจว่าเรามีอายุแล้ว
ถูกไหม
อืม
อ่าไหนไหนลองบอก ถ้าเกิดว่าแบบมีเผื่อลูกหลานที่เขาแบบดูคุณยายเขาอย่างเงี้ยเราเราจะพูดความรู้สึกแบบเหมือนประมาณว่า เออ เราต้องเข้าใจคุณยายยังไงบ้าง
อืม
เราหมายถึงว่าให้ยายบอกหน่อยว่าเราจะต้องเข้าใจเขายังไงบ้าง
อ๋อ
ว่าจริงๆแล้วคนแก่ก็อยากทำอะไรเองบ้าง
เออใช่ เขาก็ไม่อยากเป็นภาระ
อ๋อ
คือพอหลับตาลูกหลานก็อยากทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์
อ่า
ไม่อยากให้มันอยู่ว่างเปล่าไง
หมายถึงหมายถึงตัวตัวเธอใช่ไหม
ใช่
ก็เลยแบบเมื่อกี้ก็เลยพยายามจะขัดห้องน้ำ เออเออ
<laughs> อืม
<laughs> ไม่ต้องเดี๋ยวทำเอง
เออ
อ่าโอเคโอเคก็เลยแบบว่าอยากอยากไม่อยากเป็นภาระ
อืม
ไม่เป็นภาระหรอกอุ้ยลูกหลานว่างช่วงเนี้ย อืม
แต่เรามีเพื่อนๆที่เขาแข็งแรงอ่ะบางที
เพื่อนเพื่อนเธอแข็งแรงมีอยู่คนเดียว
ใช่แต่มันก็รู้สึก
เราอยากแข็งแรงแบบเขา
เออ
โอ้ยในหล่มสักเธอก็แข็งแรงจะที่สุดอยู่แล้ว อืม
มันก็มีหลายคน แต่ก็กำลังป่วยกันทั้งนั้นแหละมีคนเดียวที่ว่าไม่ป่วย
แต่เรามันไม่มีใครอยากป่วยหรอกถูกไหม
เออใช่
อ่าแล้วแบบตอนกลางคืนเป็นไงฟังธรรมะแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีทำให้เรานอนหลับ
นี่ฟังไว้ฟังไว้
สบาย อ่าแล้วก็ มันก็คลายความกังวลได้มั่ง
เนาะ
มันก็ทำให้เราคิดว่าเออคนเราก็เป็นแบบนี้
อ่านี่ไงฮะนี่ไงฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับผมให้คุณยายฟัง
เกิดมาก็ต้องอืม เกิดมาแล้วมันก็ต้องไปแต่มันยังไม่ถึงเวลาเราก็อยากให้มันอืม
อืม อืมเราก็แบบใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดเนาะ
เออ
เป็นไง
มันต้องไปทุกคนแหละอย่าไปมัน
อ่าอ่า
มันจะไปเหนี่ยวรั้งอะไรไม่ได้เยอะหรอก
อ่าอ่าพูดเก่งเหมือนกันแล้วเราเนี่ย
<laughs>
อ้าวอ้าวดีดีดีไม่ยายคืออย่างเงี้ยเขาเขาจะได้แบบไปเผื่อคนดูแล้วเขามีคุณยายที่บ้านเขาจะได้เอาเคล็ดลับดีๆ
อืม
ไปสอนเขาถามว่าคุณยายนอนคืนหนึ่งกี่ชั่วโมง
อ๋อ
ยายนอนคืนหนึ่งกี่ชั่วโมงนะยายนอนนะ
เรานอนไม่ค่อยหลับนะแต่ว่า
เวลาอายุเยอะขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อ่าใช่นอนลำบาก
มันก็จะนอนหลับยากนิดนึงแต่ว่าช่วงที่บอกว่าให้ฝึกสมาธิก็หลับง่ายขึ้นหน่อย
อืม อืม
แต่
ต้องต้องฝึกอ่ะ
ต้องฝึกถูกไหม
อืม
ถูกไหมแบบที่บอกไงว่าต้องฝึก
มันก็ได้มากได้น้อยต้องทำ
แต่ต้องค่อยๆทำ
อืม
ถูกไหม
ทำวันละนิดละหน่อยมันให้ใจเราคุ้นเคย
ใช่ไหม
แล้วมันจะสงบไปหน่อยดีกว่าเราไปคิดฟุ้งซ่าน
อ่า อ่า
เพราะว่าคนแก่ส่วนมาก
คิดมาก
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ แต่ถ้านั่งสมาธิแล้วนะมันก็จะดีขึ้น คือว่าเหมือนอย่างคนเราอ่ะมันก็
อืม
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราคิดแค่นี้เราต้องรู้ว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง
อืมอืมโอ้โห
จากไป
นี่ถึงขั้นนี้เลยเนี่ยให้ให้ฝึกนั่งแป๊บเดียว ผมให้คุณยายแบบฝึกทำสมาธิ
อืม
ก็ลองดูถูกปะเพราะว่าเพราะว่าอย่างแรกๆเธอก็ไม่ได้ทำถูกไหมเคยทำแต่เราไม่รู้ว่าหลักมันทำยังไง
ใช่ อืม อืม
ทำวันละนิดวันละหน่อย
อ่าไม่ต้องทำมาก
ถูกไหมถ้าเกิดว่าเริ่มต้นแล้วเราพูดว่าโอ้ย
คือ อืม
ยากแสดงว่าอันนั้นเราไปตั้งเป้าหมายกับมัน
เออ
ว่าจะให้มันได้เร็ววันแบบนั้นมันก็ยากแต่ถ้าเราค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปทุกวัน
อืม อืม
มันก็แบบมันก็ดีกับเราแล้วมันก็ทำให้เรามีความพยายาม
อืม อืม
ทำให้ใจเราสบายด้วยถูกปะ
อืม
อันนี้อันนี้ก็ ลองดูนะครับ
อืม
ดู ฟัง พระก่อนนอนบ้างเนาะ
อืม
สี่ทุ่ม ยายผมยังดูหนังอยู่เลยนะกลางคืนอะ
อืม
บางวันดูหนังเธอถ้าเธอดูซีรีส์เธอนอนกี่โมง
ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มอะไรพวกเนี้ยแหละ แต่เราก็
สี่ทุ่ม
ต้องสวดมนต์ก่อน
สี่ทุ่ม อ่าสวดมนต์ก่อน
สวดมนต์ก่อนที่จะออกไปดูหนังดูอะไรเงี้ย
อ่าอ่าเหรอเหรอทำไมทำไมอ่ะทำไมทำอย่างนั้นนะ
อืม ก็เผื่อว่า เวลาเราเข้ามาเราก็จะได้ ง่วงก็จะได้นอนเลย อย่าไม่มัว ช้าเดี๋ยวมันก็ทำให้เราไม่หลับ
อ๋อ แต่เราแต่ก็คือพูดง่ายๆว่ายังไงเราก็ต้องสวดมนต์ให้ได้ก่อนนอน
เราอ่าต้องต้องสวดมนต์ก่อน
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ค่อยออกไปดูหนังเพราะว่าถ้าเกิดมันง่วงกลับมาจะได้นอนเลย
อ่ามัน อืม มันทำให้ใจเราสบาย
อ่าแล้วตอนสวดมนต์น่ะมันรู้สึกยังไง ตอนสวดมนต์นึกถึงอะไร
อ้าว เราก็นึกถึง ตัวเราไว้
อ่า
คือว่า เราทำไมถึงเป็นแบบนี้
อ่าเพราะอะไรเพราะแบบอ่า
แก่แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ตามตามอายุ
อืม
ของเรา
เราก็ต้องนึกให้ได้ว่า
อืมเพราะอะไร
อายุมากแล้ว
อืมต้องคือพูดง่ายๆว่าต้องยอมรับความจริงให้ได้เท่านั้นเอง
เออ อืม
ถูกไหม
อืม
พอเราสวดมนต์เราก็รู้สึกสบายใจ
รู้สึกสบายใจมันก็
เหมือนได้ทบทวนตัวเองรู้สึกสบายใจ
อืม
แล้วค่อยออกไปดูหนัง ถูกปะ
ดูเพื่อมันฆ่าเวลา
เหรอเพราะว่า
เนอะถ้าเราเข้านอนแต่หัวค่ำมันก็ไม่หลับ
อ๋อ อืม
ก็ดูค่าเวลาไปเราก็ได้รู้ว่าเออลูกเขาไปถึงไหนกันแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แล้วเรากับเด็กสมัยใหม่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม เนี่ยเราคนละเจนไงมันคนละเจนถูกไหม
อื มอืม
เราสมัยใหม่ก็จะมีแบบจะได้ดูเยอะนิดนึง
อืม
ถูกไหมแต่เราก็มาดูบ้าง
ไม่เออใช่ เด็กเดี๋ยวนี้เขา ไม่เหมือนสมัยก่อนไง
อ่า
เวลาเราพูดอะไรเขาต้องเถียงต้องค้าน
อ่าเขามีเขามีเขาเรียกว่าเขามีแบบมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นนะ
เออ เออ เออ
ถูกไหมโลกสมัยนี้มันแบบมีโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแต่ว่าคนแก่ก็จะรับไม่ค่อยได้
อ่าใช่ไหมแต่คราวนี้เราเราจะต้องทำไงเราต้องเปิดใจค่อยๆรับฟัง
ก็ เออต้องรับฟังเขาไม่ใช่ด่าลูกเดียว
อ่าถูกไหมมันจะได้ถ้าเรารับฟังเขาเขาจะได้มาคุยกับเราให้รู้เรื่องด้วยเขาจะได้รู้ว่าเราฟัง
อืม เออ เออ ให้รู้เรื่องอืมอืม
ถูกไหม อ่า
ก็อย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละเนาะโอเคอ่ะ bye bye หน่อยยิ้มหน่อย
จ้า
จ้านี่คนชื่นชอบกันเยอะเลยเห็นไหมเขาบอกว่า
ดี
ฟังคุณยายแล้วเพลินดีคุณยายพูดดีคราวเนี้ย เธอก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเนี่ยว่าแบบคนที่เขาอยู่กับคุณยายที่บ้านเขาจะได้ไป บอกแล้วเขาจะได้ไปดูเวลาคุณยายที่บ้านเขาจะหั่นมะนาวหรือเขาจะนอนแล้วก็จะให้เขาฟังธรรมะเขาจะได้ได้ความรู้จากเธอ
เออ อืม อืม
ขอบคุณครับคือเมื่อวาน พาคุณยายไปโรงพยาบาลมาผมเลยไม่ได้ไลฟ์วันนี้ก็เลยแบบ พาคุณยายมานั่งคุยเมื่อกี้เพิ่งให้กินข้าวไป happy โอเค ทุกคน bye bye อาแฟนแมนยู bye bye อีกทีไปละ
จ้า
จ้ะ bye bye จ้ะ